สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับเกม Free Fire นะครับ เกม Free Fire นะครับผมเชน่าหนึ่ง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กับพี่สาวนะครับ ไทเมนเดอร์ไทเมนเดอร์ ไหนเดเติ้ลนะไม่เห็นมีเลย
เติ้ลอยู่ในทีมใครไม่รู้อ่ะ
หนูยังไม่เห็นเดเติ้ลเลย
กลุ่มใครอ่ะ
เอาไว้พระอยู่ในกลุ่ม
เออในกลุ่ม
มาเชิญน้องก่อนนะครับทุกคน
หมดไปแล้วที่แข่งเล่น อืม
เอาล่ะเราไปพบกันในเกมนะครับทุกคน เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตาแรกก็จะเป็นปืน
ขอปืนหน่อยครับขอปืนครับ
เอาเองสิครับ USP ขนาดมือผมนะ
ไอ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  โปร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 
บอกว่าโปรไอสัตว์
โปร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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมเจอโปร
โปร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 ให้โปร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 
เอ้า เหี้ยมึงพูดมากอ่ะ
อย่างนี้อยู่บนโลกกันไม่ได้นะโปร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 
เสียงดังเสียงดังเลยนะ
จบแล้วครับ
ออกเลยเพื่อน
เจอโปรครับทุกคน
มันมีโปรเพื่อนเดี๋ยวเราจะโดนแบนเพื่อนออกเลยออกเลย ออกออกออกเร็วเพื่อนออกจากเกมไม่งั้นนายจะโดนแบนนายต้องออกจากเกม
เชี่ยเห็นหมดเลย
เรียบร้อยใช่ไหม เอา เพื่อนขอปืนคืนด้วยนะเพื่อน ขอปืนคืนด้วยขอปืนคืนนะขอปืนคืน
มาสะดวกละ
ขอปืนคืน
เฮ้ยค้าง
เคไหม เคใช่ไหมอ๋อครับว่าขอปืน
ค้างทุกคนค้าง
คืน
ค้างค้าง
โอเคนะขอ
โอ้
โอ้ย
ปืนคืน
โอ้ยค้าง อัดคลิปอยู่
ขอปืนคืนด้วย ขอปืน คืนไม่ต้องคืนแล้วไม่ตาย อปัจจัยเยอปฏิเทเนนะอาปัจจัย เท
เล่นอะไรพี่ที
โอมอันจนันตปัจจัยเยอปฏิเทเทนะ
มัน ไม่รู้ว่ามันจะลอยหลังมา มัน
ได้เวลา10 นาที
ผมเจอโปรทุกคนแค่นี้แหละ
เราต้องว่าไปหามันเพราะว่าเรา